ผู้ลังคนจนได้หลงแสงปล่อยพระพี่ปอบบอกเคยเห็น มีบ่โยมคือสิบ่มีหรอกเนาะอันนี้มันอยู่น้ำตามก่อนคือสิบ่มีคนปล่อยคนแสงหรอกเนาะ โอ้ยผู้ลังคนจนได้หลงแสงปล่อยพระพี่ปอบบอกเคยเห็นสร้างบ่ดูตาเห็นเทจนน้อหายผู้ที่คิดเสียดายอยากสิฟังน้อเบิดมือเบิดเว้นเบิ่นบ่จอง บัดทางบ่เพิ่มบ่เพิ่มบ่เพิ่มจะเป็นแท้หน่อยหยังอีหยังละบ่เพิ่มบ่เพิ่มมันอยู่ตามก่อน บ่ได้ตัดออกแต่ว่าว่าไปก็เป็นการเว้าหยอกโยมเลี้ยงหลายใจเย็นๆจากเท้า สิสั่งบ่เพียงหน่อยอย่าสิถือว่าตัวคอยขอลา ซ้ำกำตา นะละเมียงานหลังละคอยมาส่งข่าวละจำสิมาเทไหนยังเห็นหน้าอีกเพียหลัง ให้คอยอยู่ดีเดิม ฝูงกล้วยตีนตั้งตีนเต้าชะนีนี้ฝูงชะนีนวลในกล้วยไข่ชะนีอ่อย หอธรรมะน้อยน้อยบอนจะนั่งแสดงธรรมยามเมื่อฉันไก่นี้ยาเสมีมองเศร้า ละลาไปเบิดสู้เตียนข่าวทางอาจารย์ ทุกเจ้าทาน ทั้งผู้นั่งในงานกับผู้นั่งอยู่บ้านวังลาลาเทศนา ให้คอยเตือนอย่ายันเยย ละแนวว่าการเลี้ยงลูกในตำราโพดหลายทา แม่ตั้งแต่หลวงตา นอนเฝ้าตู้อยู่แท้แท้เปิดเผยซ้ำกะยอมมีกะยอมมี หลวงตาเพิ่นนอนเฝ้าตู้บริจาคนอนเฝ้าอยู่แท้ๆเพิ่นเผลอแป๊บเดียวเขาอุ้มตู้บริจาคหนีซ้ำเนาะคุณญาติคุณโยมภาษาอย่างมนุษย์ปุถุชนธรรมดา สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ ก็ต้องมีวันพังเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ ปุถุชนธรรมดาสองเท้าเดินดินแต่ว่ารถมีสี่ล้อสี่อันก็ยังหุบขวงหุบหงายได้เนาะโยมแม่คุยสี่ขาก็ยังลมเพิ่นก็ยัง ว่าเนาะ ก็ยังหูลูกเป็นว่าในภาษาคนเฮาปุถุชนธรรมดาผิดเล็กผิดน้อยก็อภัยให้กันเพราะว่าการให้อี
เกิดแก่เจ็บตาย วุ่นวายทั้งปี บายหรือผู้ดี โลกนี้ล้วนอนิจจัง โลกนี้มีใคร ที่เกิดมาแล้วไม่ตายใครบ้างก็ยังไม่มี เกิดแก่เจ็บตาย วุ่นวายทั้งปี ใบหรือผู้ดี โลกนี้ล้วนอนิจจัง แต่ความชั่ว และความดี ของสองสิ่งนี้สิ จะบ่งชี้ชื่อหรือกระชอน ไม่บุบสลาย ไม่ตายแน่นอน ตายเข้ากองฟอน ชั่วดีละก็ไม่ตายตาม พระอาจารย์หลวงพ่อ ถึงแม้หลวงพ่อจะสละสังขาร คุณงามความดีของหลวงพ่อ ที่สร้างเอาไว้กับวัดบ้านโคกกลาง ลูกคนนี้ ไม่เคยลืมชาวบ้านพี่น้องโคกกลางหรือครูบาอาจารย์ ไม่เคยลืมความดีของหลวงพ่อ ที่ได้สร้าง ศาลาได้ทำบุญคุณงามความดีตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามา เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกกลาง ครับ ครับก็ ผมก็วางหลักการไว้อย่างนี้นะครับพระอาจารย์ให้เลิกวันที่เท่าไหร่นะครับ
เป็นน้อง
เออ
พอดี
ได้ไปหาเงินมาช่วยทำ
ให้เป็นลูกหลานบ้านโคกกลางเป็นตัวแทนของ
ไปทุนเท่าไหร่แล้ว
อันไพฑูรย์เท่าไหร่คะ
แล้วยังหนุ่มอยู่
ไพฑูรย์อายุเท่าไหร่
ทุน39
อาจารย์สุริยันเด
อาจารย์เชื้อกันสีเท่าไหร่
กูอย่าเรื่องวันนี้จับไอ้
สุริยัน50พอดีวันนี้ไง
เลอโอวันนี้วันเกิด
พี่ไอ้ครบวันเกิดวันนี้เอาเงินให้ไอ้เด้อ
แม่เอาเงินไป
พระอาจารย์พูดทีไรเป็นเงินทุกคำ
ยังว่าเอาให้กันจนตายเด้อเอาแห้งไป
ไปเจอกันที่ไหน
บารมี หลวงพ่อพูดแค่เอาเงินออกจากกระเป๋าเขาได้นี่ก็ถือสุดยอดแล้ว
มาสิเจอใหม่ไหม
เจอนั่งนั่งคู่กันนั่ง
อาจารย์สุริยันเจิมให้ได้รับตำแหน่งสูง
จะเป็นอะไร
เอาหาเงินไง
เขาเป็นนักร้อง ทั้งคู่เป็นนักร้องทั้งคู่เลย
อาจารย์สุริยันก็เป็นนักร้องนะ
อาจารย์สุริยันกับนักร้องีนะ
นักดนตร
อันนี้ก็นักร้องเก่านะเนี่ยนะ
ดนตรีทั้งครอบครัว
คุยกันไปมา
พระเอกนะ
อาจารย์ชื่ออะไรสุริยันเอ้าอาจารย์สุริยา
อาจารย์ครูที่แบ่งเพลงครับผมชื่อสุริยา
เหรอ
เนี่ยชื่อสุริยัน
เอากินแล้วเนี่ย
ไม่ห่างกันเลย
อันนี้ก็นักร้องเก่าวงแคนดี้ร้องสตริงมาก่อนเนี่ย หัวหน้าวงเลยนะเล่นตลกก็ได้ถ้วยทอง
พระอาจารย์อาขาพระอาจารย์อาขานิมนต์มาผูกแขนให้หน่อยค่ะ
เรียน ก็ยังสอบได้ที่หนึ่งอยู่นะ
ค่ะพระอาจารย์นัท
ยะ
โอ้ยเขาเศร้ากันจะตายอาจารย์ยังมี
นิมนต์ค่ะนิมนต์มา
นิมนต์ยาว
ข่าวไม่
ผูกแขนให้หน่อย
ยางไปไกลๆเราจะฝ่าไปอาจารย์สุริยัน
ผมว่ายัง จำพระอาจารย์
ย่างปะละอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ขอบารมีจากพระอาจารย์อาร์ตด้วย
ไหนล่ะเดินมายัง
นั่นนั่นนั่นนะ
ไหนล่ะ
นั่นไม่อาจารย์สุริยันนั่นพระอาจารย์ขาเช
นิมนต์ค่ะนิมนต์มา
ให้ผู
ที่
ผูกแขนให้น้องหน่อยค่ะ
กแขนให้น้องหน่อย
ออก
ผูกแขนให้น้องหน่อยค่ะ
ลูกหลานเนี่ยหมดทุกคน
ไหนอะน้อง
เนี่ย
เนี่ยน้อง
แล้ว
น้อง
ค่ะน้องคนสุดท้อง
ไม่มีน้องตายแล้ว
ชาย น้องชายค่ะน้องชาย
น้องชายพวกผู้น้อย
เอาให้ครูบาอาจารย์
ไม่ใช่น้องชายพระอาจารย์
คุยกันแล้วก็ไม่รู้จักกันแต่คุยกัน
มันนำพา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้จักกันได้ไงรถเมล์มาจอดว่าเขากลางให้ใช้บริการกันด้วยนะ
เอามือขวา เดี๋ยวมาดิเอาทีละคนทีละคน
<laughs>
เรื่องไหนน้องโพสิกลับขึ้นไปไหน
โอ้มือดีด้วย
เอาลูกสลา
สอนอยู่ที่บัวขาวค่ะ
ก็ว่าสิเมื่อไปอยู่ผู้หน่อยนะอาจารย์
ฝากคนบ่มีแล้วมันหมดใช่ไหม มีแต่ลูกไปเลยลูกไปเลยตัว
เขาก็ไปเล่นดนตรีทุกคืน
ลูกผู้ขา
งานอดิเรก
ตลอดเลยงานมีแต่ยกเว้น ทั้งกลางวันกลางคืน เนี่ยร้องครอบครัวมีลูกสาวคนหนึ่งมี
แล้วอายุเท่าไหร่ 30
แฟนเขาก็คือร้องเปิดงานแล้วก็ต่อไปนั่นก็มีแต่คนไปร่วมงานร้องเลย
อะ เอาได้ยัง 30 อยู่เลยเนี่ย เออ
กดแต่อันนั้นไว้ให้
เลอโอ้ อนุโมทนาด้วย
ไม่มีวันที่
ได้ยัง
ขึ้นบ้านวันเกิด
พญานาคนี่ เราไม่ได้
สุรพัฒน์
อายุ50 เลยเนี่ย
แต่งเติมนะถ่ายจริง
คือวงเขาเป็น
แหม
เขาเป็นน้อง
ธุรกิจ
ๆแล้วนะ
ค่ะ
ให้ท่านไปคนเดียวไม่เป็นไรเรา
พระอาจารย์
อัน
อยู่ใช้กรรมก่อน
นี้เรา เข้าประเทศมาแล้วถวายไปแล้วนะ
<laughs> ท่านไปแบบพระนิพพานแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
นั้นว่า
เป็นเพื่อนกันกับพระอาจารย์บุญเลิศ
วันเกิ ดผมแต่วันนั้นของพระอาจารย์มาค่ะว่า
เอ๊ะทำไมลายมือคล้ายๆกันสองคน
เอานี่ลูกอาจารย์ติดตัวเยอะ
คล้ายๆกัน
อนุญาตให้ไปอัด
ค่ะเนาะถ้าไม่ที่สุด
ได้นะ
เอาหมาน้อยไปตัวหนึ่งนะ
ก็ไม่
เอาแจ้งโยมแล้วนะ
ก็ไม่ละสังขารนะคะ
แจ้งหมดแล้วคือว่าอาจารย์บุญเลิศ
ท่านสั่งไว้
เอาไว้ถ่ายหลวงพ่อ
ให้
เนี่ยลายมือ
เอานิมนต์
เหมือนกันไม่ใช่หาง่ายนะเนี่ย
หมาน้อยละที่ว่าเอาไว้ถ่ายหลวงพ่อจะเลื่อนเดินนะ
ลายมือแปลก
เป็นว่าลายมือเหมือนกันเลย
เรียกไว้ถ่าย เอาหมาน้อยไปไม่ได้ไม่เอาไอ้บาป
ๆมันยังคล้ายกันเลย
แต่หน้าตาก็เหมือนกันนะคะพระอาจารย์
ทำไมสองคนลายมือเหมือนกันมีสามเหลี่ยมทองสี่เหลี่ยมทองคำเหมือนกันมี
มีแต่ตลอดเสียงดีมาพอกัน
เอาชักเพลงไหม
แต่ว่าเป็นโยมสีเดียวนะมันดอก แต่เป็นพระ
พระอาจารย์ค่ะให้อาจารย์สุริยันร้องเพลงสักเพลงนี่
ร้องสักเพลงไหมพระอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์หลับ
เพลง
สร้างเขาว่าดับเครื่องมาเลย
เขาว่าไงกลัวพระอาจารย์หลับนะ
รายการ
เพราะว่าโอ้ย
กับวัดหมองเก้านี่แหละอาจารย์พระอาจารย์
ใหญ่
ญาติโยมชาวโคกกลางช่วยกันเก็บของก็ดีเด้อเอาบุญครั้งสุดท้ายใครที่พอว่าง
สิ่ง ขอให้ปกปักรักษาผมด้วยเด้อพระอาจารย์เลิศ ขอให้ปกปักรักษาผมสุริยันอรัญญวาสนะ
ช่วยกันหน่อย พระเณรที่บวชใหม่ด้วยเอาบุญเยอะๆเลย
คิดถึงพระอาจารย์